เตรียมเครื่องเคียงสำหรับการกินไก่ตุ๋นโสมนะคะ กิมจิ ผักกาดขาวแล้วก็กิมจิหัวไชเท้า อร่อยเวอร์อะโอ้ยอร่อย อ่า ไก่ตุ๋นโสมเรา ค่ะ ข้าวเหนียวอยู่ในตัวตรงนี้
ดำตุ๋นโสมนะคะ ข้างในก็จะมีข้าวเหนียวอยู่ด้วย ร้อนๆเลย เมื่อกี้เราได้ใส่เหล้าโสมลงไปเพิ่มด้วยนะ กินกับพริกไทยและก็จิ้มเกลือแบบนี้ให้มีรสชาตินะคะ อร่อยมาก
ด้วยเครื่องเคียงที่มีกิมจิ เล็กน้อย นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะไก่แล้วมันจะมีข้างในจะเป็น ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว นี่ ดูคุณ Little Bird ของเรา
กินไก่ค่ะ